อิตาลีส่วนใหญ่ก็เน้นแทคติก
อืม
ตีหัวเข้าบ้าน
อืม
ดูไม่ค่อยสนุกแต่ชุดนี้นี่คือปฏิวัติเลยครับสำหรับมันชินี่ที่
อืม
แล้วแฟนบอลรู้สึกชอบซะด้วยดิ
ทำทีมมา ชอบครับ
บางคนไม่ไม่ได้ดูมาเอาจากคนไม่ไม่ได้ดูบอลมาเลยนะ
อ่า
เขามาดูปุ๊บเฮ้ยเขาชอบอ่ะเขาอิตาลีเล่นอย่างนี้เหรอบอกไม่ไม่ใช่แต่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนโฉม
เออ เมื่อก่อนไม่ได้เล่นอย่างนี้อ่า
อ่าแต่ก่อนไม่แต่ก่อนไม่ใช่แบบนี้เลย
อืม
ครับ
นี่เขาขยับให้บอลสั้นบอลเกมรุกอ่ะนะแล้วก็ดูแล้วเพลินนะอิตาลีนี่เรียกแฟนได้อีกเยอะนะในทัวร์นาเมนต์นี้พี่ตุ้มครับครึ่งแรกนี่เป็นไงบ้างพี่เห็น
อืม อืม คือต้องยอมอิตาลีเล่นมันจริง
อะไรบ้าง
อืม
อืมสนุกจริง
ๆคือแบบเหมือนเล่นบอลเหมือน เหมือนวัยรุ่นเล่นอ่ะ
อ่าอ่าบอลวัยรุ่น
คือคุณสังเกตแบบลูกชะลอให้มันช้าเนี่ยแทบ
ครับ
อืม
อืม
จะไม่มีเลย
ฮะ
อ่าเออ
ที่จะรอแบบเฮ้ยค่อยๆเซตไว้เอาชัวร์ๆ
อ่าอ่า
เนอะตั้งเกมชัวร์ๆไม่มีเลยนะ
ไว้ ไม่ไม่มีเลยเอาเลยใส่
เออ
เออเออ
เลยเอา
ใช่ใช่
เออมันจริง
ทำให้ สังเกตได้ทำให้เบลเยียมช่วงแรกๆเบลเยียมอาจจะดันขึ้นไปบ้าง
เออ
ครับ
พอช่วงหลังๆแบบเฮ้ยมึงเล่นแบบนี้ไม่ไหวเว้ย
อ๋ออ๋อ
เบลเยียมเลยตั้งเลยตั้งอยู่
ต้องมี
เบลเยียมเป็นรองเลยพี่
ในแนว เนี่ยอิตาลีมันเปิดเกมรุกโดยมันแบบถึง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 หมดเลย
เหมือนเขาไม่ไม่กลัว
แล้วเวลาในกรอบเขตโทษแกแล้วมันกล้าหมดกล้าเลี้ยงเข้าไปก็ไปเข้าไปหาหมดแต่สังเกตว่า
อืม
เบิ้ลก็ได้เลี้ยงก็ได้มันกล้าหมดอ่ะทุกคนกล้าเล่นหมด
ครับ
เล่นเล่นเหมือนไม่กลัวเกมรุก
อืม
ไม่กลัวเลยไม่กลัวเลย
เบลเยียม คือทีต่อทีเลย
มันเป็นสไตล์เหมือนว่าไอ้มันชินี่บอกคุณเล่นอย่างเงี้ยคุณไม่ต้องมาสนใจใคร
อืม
แม้ว่าเขาจะเกมรุกเขาจะจัดจ้านไม่สนเออแต่เล่นอย่างนี้จริงนะ
ไม่สนใจเล่นแบบเล่นเล่นอย่างนี้เลย
เล่นตามวิธีของเรา
เล่นตามวิธีของเราไม่ต้อง
เออ
เออ
ปรับตามคู่แข่ง
ไม่ต้องเลย
ใช่
หนึ่งนักบอลมันก็สนุกของเกมแล้วมัน
ใช่ ใช่
อ่า
ได้ใจแฟนบอลแล้วก็ถามว่าโอกาสที่ชนะมันก็มีมากกว่าแพ้และลูกโยนลูกในสังเกตเขาไหมเขาไม่มีโยนแบบย้อยเดือนหนึ่งลงอ่ะ
ใช่ แต่ตัว พุ่งเลยนะ
เออเออ
พุ่ง
พุ่งเลย
ใช่เพราะฉะนั้นครึ่งหลังเนี่ย ก็ยังเชื่อว่าอิตาลีจะเล่นอย่างเดิมไหมพี่ตุ้ม
เหมือนเดิมเขาถ้าลักษณะลูกทีมเขาเป็นอย่างนี้แล้วเขาซ้อมมาอย่างนี้เขาเล่นอย่างนี้เชื่อมั่นแบบนี้แล้วก็ลูกทีมก็ทำได้ดีแบบนี้
อย่างเดิม ฮะ
อืม
เขาเปลี่ยนไม่ได้หรอก
โอ้โหยินดีกับแฟนบอลอิตาลีด้วยนะฮะ
อ่า ฮะ
โอ้พี่ตุ้มดูอิตาลีเขาแบบ เหมือนสปิริตตอนนี้เขา
โอ้ก็ดูสปิริตทีมที่เล่นแล้วกัน
เออ
แข็งแรงมากเลยนะ
คือต้องยอมมาคือเขา คือหมดเก้าสิบนาทีแบบนี้คือเราก็ต้องยอมจริงๆว่าให้อิตาลีเข้าไปเพราะว่าเขาทำหน้าที่ได้ดีกว่า
อืม
อืมอืม
อิตาลีดีกว่าวันนี้ครับ
แต่ของอิตาลีเนี่ยสังเกตว่า มันได้ลุ้นตลอดพอดูอิตาลีเล่นเวลาลุ้นเข้าไปบุกไปแล้วข้อข้อ
อืม
ฮะ
สำคัญในเกมรับเนี่ย มันวิ่งทุกตัว
อืม
อืม
นิ่งมากนะ
แล้วเคี่ยวด้วย
แล้ววิ่งใช่เคี้ยว
โอ้
สปิริตอีกต่างหาก
อืม
คู่เซนเตอร์เนี่ยโอ้โหคือลูกากูเจอกับคีรินี่ก็โอ้โหไปลำบากเหมือนกันนะ
อืมแล้วอย่างเราสังเกตแล้วตอนหลังเรามาดูเนี่ยตั้งแต่พอมียูโรปีนี้พออิตาลีเริ่มเล่นเนี่ย
ตัวแผ่น
คนหันมาเชียร์อิตาลีกันเยอะนะ
เยอะใช่พี่
อ่า ใช่
คือคนที่เขาเชียร์อยู่แล้วใช่คนที่เขาเชียร์อยู่แล้วเขาเขาก็อันนี้เชียร์แน่นอน
ความมันของการเล่นเนี่ยนะอืม อืม
แต่ว่าคนที่แบบว่ายังเลือกทีมเชียร์อยู่เนี่ยโอ้โหอิตาลีมันน่าประทับใจอ่ะ
น่าประทับใจ
นะ